จะตรวจทีหลัง
อ่า
คอยดูซิว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคุณลุง
ไอ้คนที่ได้รับผลผลกระทบเนี่ย
ตรวจที่ ตรวจทีหลังอ่ะพอดีว่าทางโรงพยาบาลมหาราชอ่ะก็ลงมาแค่แค่รอบเนี้ยเนาะคุณลุงรอบหลังอ่ะไม่รู้
ก็ไม่รู้อันนั้นก็ทางพวกคุณก็จัดการไปกันไปเอง
อ่าถ้างั้นหนูก็จะได้เรียนท่านไปว่าเออทางผู้ประกอบการไม่มาตรวจนะคะอะไรเงี้ยเพราะว่าท่านน่ะอยากได้ข้อมูล
อ่าอ่า คือจะต้อง
อ่า
ว่าอย่างเด็กนักเรียนเนี่ยเขาก็ลงในข่าวว่า ทำไมถึงอยู่กับเคมี
อืม
ดูที่ว่าเด็กนักเรียนนี่จะมีเคมีติดในร่างกายไหม
อืม
ดูที่ว่าในในส่วนเนี้ยมี ใครที่ได้รับ ไอ้ผมนี่ผมอยู่ใกล้ชิดเนี่ยอาจจะติดแหละ
อืม
เพราะว่าผมคนทำแต่ทีนี้คนที่ร้องเรียนไม่ใช่พวกผมไปร้องเรียนว่าผมมีเคมีอยู่ในร่างกายไหม
อืม อืม อืม
ผมมีเคมีอยู่ในร่างกายไหม ต้องเอาพวกที่ร้องเรียนนี่มาตรวจก่อนว่ามันจะได้รับผลกระทบจริงไหม สาเหตุที่มาจากใครคุณรู้ไหมล่ะ
เอาหมอไม่รู้หรอกค่ะอันนี้หมอมาทำหน้าที่ของหมอเนาะอันนี้คือ
เออเน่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 เอา ผู้ใหญ่ดมก็รู้
อ่าอัน
บอกเขาไป
อันนั้นน่ะคือมันเป็นปัญหาส่วนภายในเป็นปัญหาที่ร้องเรียนกันวันนี้หมอลงมาวันนี้คือหมอมาทำในหน้าที่ของหมอที่ได้รับได้รับมอบหมายมาถ้าหมอไม่ทำก็กลายเป็นว่าละเลยหน้าที่
เออเออเออเนี่ย ผู้ใหญ่ ดมลงใช่ไหม
ไม่ทีนี้แกไม่เข้าใจ
อ่า
ที่ว่าสารเคมีน่ะ
เข้าใจเข้าใจ
ที่เขาตรวจน่ะเขาไม่ได้ลงว่ามีสารเคมีในร่างกาย
อืม
ที่เขาลงว่าถังน้ำมันลงอ่างเฉยๆแต่ว่าทางนุ่นเขาให้สั่งให้ตรวจร่างกายเฉยๆแต่เขาไม่ได้บอกว่าเขามีสารเคมีในร่างกาย เพียงแต่เขาลองว่าน้ำน่ะ มันลงอ่างทำให้น้ำอ่างสกปรก อาจจะมีสารเคมี แต่เราไม่รู้ว่ามีหรือไม่มี
แล้วข่าวแล้วข่าวจะเอาไปลงแบบนี้ล่ะเพราะผมเสียหายนะ
อัน
คุณป้องกันข่าวได้ไหม
ไม่อันอันนี้อันนี้เองก็ไม่รู้แล้วอันนี้
เดี๋ยวนะอันนั้นมันเรื่องอันนั้นมันเรื่องของข่าว
ฮะ
เออมันเรื่องของเขาไง
เนาะคุณลุงเนาะอันนี้คนละส่วน
แล้วข่าวนี้ผมได้รับผลกระทบนะ
เพราะว่าอ่าข่าวได้รับผลกระทบอันนั้นคุณลุงก็อาจจะต้องไปฟ้องสื่อมวลชนหรืออะไรนั่นก็เป็นเรื่องของคุณลุง
มันเรื่องยากเอาแค่ต้นเหตุดีก่อน
อืม อืม อันนี้หมอก็คือมาตามคำสั่งตามที่เขาสั่งมาให้มาทำ
คนไหนกลัวตายก็มาตรวจ
จ้ะ
ว่ามีสารเคมีไหมเอา
อืม เพราะถ้าอย่างเออคุณลุงไม่ได้ตรวจไงหมอก็จะได้เออชี้แจงท่านไปว่าเป็นแบบนี้ นะคะ
ผู้ใหญ่ดมก็ลงชื่อไม่ใช่เหรอ
ลงได้รับผลกระทบมันน้ำมันลงอ่างน้ำมันสกปรก
โอ้
เออนั่นแหละก็ต้องตรวจที่ว่ามันมีสารเคมีใน
อ่า ตรวจแล้ว
ตรวจอยู่แล้วเขาตรวจกันอยู่แล้วฉันก็
ร่างกายไหมที่กินน้ำเนี่ย
ลงชื่อตรวจ
ลงอย่าว่าแต่ผู้ใหญ่ลงอะไร
เออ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 
ฉันก็ลงถ้าแกอยากรู้ว่าใครลงเลยไปขอรายชื่อดูเลย
คือจุด ประสงค์ของเขาว่ามันจะมีสารเคมีในร่างกายไหม
ฉันก็ลงคือกันบ้านฉันลงในครอบครัวนั่นแหละ
ถ้าลองว่า
ถ้าแกจะเครียดแกก็เครียดไปเลยทั้งครอบครัวนั่นแหละ
อันนั้นตรวจก็ตรวจไป
เออถ้าอยากเครียดก็เครียดไปทั่วหูบ้านฉันลงทั้งครอบครัวเลยฉันจะบอก
ฉันก็ลงฉันก็ไม่ปิดแล้วก็ฉันลงไม่ว่าอะไร
อ้าวจะปิดอะไรจะกลัวเลยล่ะบ้านนี่
ที่ลงชื่อไปน่ะคือว่ามันเหม็นไง
โอ้
ด้วยเหยียบแต่นี่นั่น
ใครเหยียบไม่ได้ไปเหยียบจะไปเหยียบมันทำไมอ่ะ ตอนแรกนึกว่าตะขี้ดิน
ขี่ไก่กัน
ไหนลองชูตรงนี้ดู
ให้ไปเก็บตะกอนดิน เพราะว่าในพฤติการพฤติกรรมของโลหะหนักเนี่ย
ทับกระบุตร
ใช่ครับ
กับคลองสัน
ที่นี่ด้วยฮะ
รอของช่าง ลองประหลัด เออลองลองจิ้มไปดูที่ลอง
ดินดินครับ ดิน
มันดินนะครับ มันเป็นดินมันก็ซึมลงน้ำมันก็
ที่เขาทำยาฆ่าเชื้อสารเชื้อรา